Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เพื่อไทยชี้ ยุคประยุทธ์ทำวิกฤตคนเสื่อม อรุณี รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ชี้ ยุคประยุทธ์ทำวิกฤตคนเสื่อม หลังนักการเมืองและคนดัง เอี่ยวคดีละเมิดทางเพศ และค้ามนุษย์ แนะทบทวนกฎหมายคุ้มครองสตรี ยึดหลักผู้เสียหายเป็นศูนย์กลาง เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 65 ดร.อรุณี กาสยานนท์ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวว่า ในช่วงที่ผ่านมามีคดีความของนักการเมือง หรือผู้มีอำนาจใช้กำลังกดขี่ข่มเหง ล่วงละเมิดทางเพศ และอาจเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ จนเกิดเป็นคดีความ ได้สะท้อนให้เห็นภาพที่ชัดเจนของสังคมปิตาธิปไตย หรือสังคมชายเป็นใหญ่ที่ยังมีอยู่ในสังคมไทยหลายเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดทางเพศและการค้ามนุษย์ที่ถูกกระทำโดยนักการเมือง แต่กลับถูกละเลยจากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ยิ่งสะท้อนว่าผู้นำของไทยไม่สนใจความเท่าเทียมและสิทธิมนุษยชนที่เป็นปัญหาที่สากลโลกตระหนักรู้และให้ความสำคัญในขณะนี้ดร.อรุณีกล่าวอีกว่าความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยเป็นปัญหาที่เป็นเรื้อรังมานานและเป็นปัจจัยสำคัญที่เอื้อให้การละเมิดสิทธิมนุษยชนในมิติต่างๆกลายเป็นเรื่องปกติจนเกิดเป็นปัญหาเรื้อรังส่วนหนึ่งเป็นเพราะกระบวนการยุติธรรมมีจุดบกพร่องด้วยแม้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้สิทธิผู้เสียหายฟ้องคดีอาญาเองได้แต่ผู้เสียหายใช้สิทธิน้อยมากเพราะต้องใช้กำลังทรัพย์ในการเข้าถึงทนายการหาพยานหลักฐานที่ทำได้ยากและกระบวนการต่อสู้ทางกฎหมายที่ยืดเยื้อยาวนานดังนั้นควรมีการทบทวนหรือแก้ไขข้อกฎหมายในการคุ้มครองสิทธิของสตรีโดยให้ยึดหลักผู้เสียหายคือศูนย์กลางและเมื่อเกิดกรณีพิพาทให้เกิดความเป็นธรรมและต้องลงโทษผู้กระทำผิดให้หลาบจำไม่ให้กลับมาทำผิดซ้ำด้วย ขณะนี้สังคมไทยกำลังเกิดวิกฤตคนเสื่อมเป็นวิกฤตทางสังคมที่ผู้มีอำนาจผู้ควรเป็นที่พึ่งที่หวังเป็นเครื่องชี้นำให้กับสังคมกลายเป็นผู้สร้างวิกฤตให้สังคมซะเองทั้งวงการพระสงฆ์ครูอาจารย์นักการเมืองที่กระทำผิดเพราะหลงคิดว่ามีอำนาจแล้วเรื่องทุกอย่างจะจบแต่ลืมมองว่าโลกยุคใหม่สังคมร่วมทำหน้าที่ตรวจสอบหาหลักฐานเปิดโปงอย่างรวดเร็วตรงกันข้ามกับคดีของตาสีตาสาที่กระบวนการทางคดีจะมีความยืดเยื้อยาวนานการพิจารณาโทษจะละเอียดรอบคอบกว่าคนทั่วไปจนสังคมตั้งคำถามว่าคุกมีไว้ขังคนจนใช่หรือไม่ ตลอด 8 ปีที่มีผู้นำชื่อพลเอกประยุทธ์ ประเทศไทยเสื่อมโทรมลงทุกด้าน อย่าให้สังคมและประชาชนต้องเสื่อมศรัทธากับความยุติธรรม ความไม่เท่าเทียมที่ถูกละเลยมานานกว่า 8 ปีอีกเลย ดร.อรุณีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ